อันมันก็บ่เกิด
ลวกก๋วยเตี๋ยว เอาลวกคนละถ้วยคนละถ้วยก่อนเนาะ บ่มีถ้วยว่าทันได้ล้างถ้วยอยู่มื้อเช้า
บ่ได้กินเอาหรอ
บ่แม่นน้ำมันต้องต้องต้องเอาน้ำมาอันนี้แหม
เอาขึ้นน้ำลวกขึ้นใส่น้อยแท้
ต้องต้องเอาน้ำอันนี้แหมพี่อาจมันต้องเอา เอาหยังก็แม่มันต้องเอาหม้อมาต้มอีกเทื่อนึง
ลวกไว้ลวกไว้
อืมลวกไว้ ไป เอาอันนี้ใส่ อันนี้แดงๆเอาใส่แล้วคนๆให้แหน่
เพราะว่าพี่มันเสียบก็ได้เอามาจาก
เอาอันนี้ใส่แล้วคนๆให้แหน่
เอามาจากปูดหนึ่งแต่บ่มีคนกิน
แล้วมาตากแดดไปว่าพี่อาจคือบ่
เอามาหันมันเอามาหัน
บ่แล้วบ่เห็นนะสิเนี่ยมันสิเห็นบอกว่าแต่นี้บ่มีลูกมือบ่มีอันโทรศัพท์นำ
มาตากแดดไว้ บ่แม่นเราก็สิบ่เอาไว้หมู่เอาโบเอาแบ่งมันกินก็ได้วะพี่อาจ
บ่มี บ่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 กินบ่ดอกบ่กินบ่ก็บ่เอาบ่เทื่อ
บ่แม่นมันคือหมู่เอาโบเอาแบ่ง
เลยว่าเอามาให้หมอเอาหมองก็เอาบ่เอามาแต่จะพูดหนึงซั่นว่าแต่มันยังน้อยอะ
ยกขูดน้ำตื่น
บ่ได้ตกพูด
เออเอามา
ไว้
เอามาหลายๆหลดเป็นหยังให้เหนือมัน
ตากแดดให้เอาแบ่งเอาโบมันกินแหม
จักคนคนเรามาเห็นเพื่อนไปเห็นเพื่อนน่ะใช่ถูกบ่
เอามาเห็ดอันนี้เอามาตากแดด มันเห็นเสือแดงที่นั่น
เพิ่นว่ามันหวงลูกเพิ่นกับมันปลาลีดมันยังไล่เพิ่นว่า
กินก๋วยเตี๋ยวดีกว่า มันก็เห็นเสือแดงนั่นน่ะแหละมันก็ไล่
เจ้าของเจ้าของยังคนเพิ่นว่าเนาะ
ค่อยหน่อยดิ
เฮาก็เฮาก็แก้เสื้อออกเห็นเสื้อพูดเสื้อแดงบ่เฮาก็ถอดเสื้อออกขึ้นมานั่นกัน
ทำไมเขาคำมาให้แม่เด้อมันบ่หาไกลบ่
มาเด้อก๋วยเตี๋ยวค่ะ
เขาตีไว้หมดแล้ว ทำไปยังดิ
ต้มไร้เด็กกระเด็นท้องน้
เรื่องมันนั้นมันมีใหม่นาสามมาปะนั้นเอามาคำไปไปจุ่มเป็นหมอเดี๋ยวสิไปอยู่ไปอาฟ้าเถาไป
เอารถไซไปล่ะ
เขามานั่งนั่งครับ
อาเขาไป
เอามาตีเป็นหมองเป็นหมองใหญ่มันหล่มลงมาสิ
เพื่อนเอาเขาไป
อยู่ในฟังสระ
ที่ด้ามแบบนี้เลยแม่
อยู่ในหูสระแหละอยู่ในฟัง หลังห้องครัว คนคือบับเก็บมาไว้ประหยัดกันหลัก
ห้องน้ำห้องน้ำอ่ะเอาไงก็ได้ขอให้แบบมันหรูๆ
ใส่ยังคะ
ไม่ไม่หรูแบบ อ่า
เอาเอาน้ำมาให้น้ำในละ เอาน้ำ เอาน้ำตาลกับอันนั้นกับผงผงเอากับกับกับพริกไทยแค่นั้นพ่อ อันนั้นไปแล้วกับแต่
เอาแม่ของแม่บ่
บ่มีบ่มีของไผกิน
เออของแม่เปล่า
ของเอ็มนั่นแหละ
ของแม่มั้งของแม่มั้งนะ
ของแม่ไอเอ็มมันกินคอมดิ
เอาแม่ใหม่ ใหม่เช็ดเอ้ยเช็ดตะเกียบกันนะ
มันไม่ได้แค่ส่ง ส่งลุงหนองมาแล้วมาเห็นไอ้แม่เลยนะ
ผู้ใด
พอแม่ไหมไม่ได้แค่ส่งลุงหนองเข้ามา
เขามาเห็ดพอล่ะ เขามาเห็ดแล้วนะหมอง
มานะ ไม่ได้ค่อยส่งมาให้มาเห็นให้เอาวะ
เดี๋ยวเขาว่าสิมามื้อนี้เด้เขาบอกมื้อวานนะเดี๋ยวมื้ออื่นก่อน เขาบ่ว่างมั้ง
เขามีคิวของเขาเนาะ
เขามาเดี๋ยวเขาโทษค่ะโทษตามดอกค่ะ
ง่วงง่วง
เขาเวลาว่างเขามาเองดอก
เอาสิสื่อพูดเองกับสื่อเลยเนาะ
ผงนัวเบิดแล้วนะ นะผงนัวผงชูรสเขาก็จะเอาปูนมาใส่ให้นั่น
มีพูดนั่นนี่อยู่ติดอยู่
หอนอยู่
แหละ
เออมัน
บ่อีหล่ะ
แม่เพิ่นหลังโอ่งไว้จังดี
มันเขาบอกแป้แม่ดอกแม่ตอนนั้น
ฮะ
เป็นอันนี้จะแซ่บเนาะนี่แม่
ได้ก็แปะให้ก็ได้ตัวแปะให้ยายนั่นเนี่ยน่ะจะเอาจักบาทก็ทำทาเว้าเพิ่นดีแล้วเนาะแม่
รสชาตินะเออ
เออ
มันแตกขางผงชูรสไง
ไม่ต้องถาม ไม่ต้องถามเพราะว่า
ได้
ไปถามบางเทื่อพวกมันเขาเบาแม่ก็ต้องให้เขาเพราะว่ามันเป็นของเขาต้องมาแก่ให้เฮาอย่าไปถาม
บ่ตัวนี้โอ่งแม่ต่างหากนี่แม่ โอ่งแม่นี่แม่โอ่งงัวนี่แม่นี่แม่
ไหน
แม่เพิ่นได้ให้เขาเอา
มันน่ามันยากให้กันแล้วตอนตัว
เค็มเหรอ
จ้างเลยแม่
มัน แตกขา
แต่ค้าง
อันใด
โอ้โอ้ลม
ก็น่าไม่ค่อยแตกแล้ว
เพราะว่าอะไรนะ
อ้อยอ้อยเอามาคิดให้ข้างหน้านั่นล่ะมันมัดทานหรอว่ามันมาไข่เสีย